วันนี้ถึงคิวที่เราจะมาพูดถึงคอลเลคชันต่างๆของ Adidas ในปี 2021 แล้วนะฮะ โดยเราจะเริ่มจาก 1 มกราเปิดตัว Adidas X Ghosted AG 2021 Chinese New Year เป็นคอลเลคชันพิเศษ ซึ่งอาจจะเป็น Limited Edition ด้วยมั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ขออนุญาตจัดอยู่ใน category ของ Special Edition ละกันนะฮะ ถัดมาวันที่ 5 ครับ ได้เปิดตัว Superstealth Pack เป็นการรวมตัวอย่างไม่เป็นทางการของ Nemeziz และก็ X Ghosted โดยรอการเปิดตัว Generation ใหม่ของ Predator Freak และก็ Copa Sense นั่นเองนะฮะ ถัดมาวันที่ 13 ครับ ได้เปิดตัว Predator Accelerator Eternal Class ตัว Limited แรกของปี 2021 นะครับ แล้วก็เสริมไปใน Collection Eternal Class ที่เปิดตัวเมื่อธันวาปี 2020 ถัดมาวันที่ 19 ครับ ได้เปิดตัว Predator Freak Generation ใหม่นะฮะ ที่มาพร้อมกับ Collection Superlative และเสริมไปใน Collection Superstealth Pack ด้วย และผู้เล่นที่สวมใส่ใน Collection นี้ที่ผมยกมาก็คือ Lionel Messi ปอป็อกบาที่สวมใส่ Predator Freak Generation ใหม่ คาลัมฮัสซันโอดอย โรเบโตฟิร์มิโน แล้วก็โทมัสปาเต้นะฮะ ถัดมาในเดือนกุมภาครับ ในวันที่ 16 ได้เปิดตัว Copa Sense Generation ใหม่ และเพิ่มไปใน Collection Superlative แล้วก็ Superstealth Pack ด้วย และผู้เล่นที่สวมใส่ Copa Sense Generation ใหม่นี้ที่ผมยกมาก็คืออิริกาเซีย ตอนนั้นยังอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็อินซินเย่ แล้วก็จูดเบลลิงแฮม ถัดมาในวันที่ 23 ครับ ได้เปิดวางขาย Collection Superstealth Pack ต่อมาในเดือนมีนาครับ ในวันที่ 15 ได้เปิดตัว Copa Sense Plus Inner Life Collection พิเศษ Limited Edition ตัวแรกของ Copa Sense Generation ใหม่นะครับ โดยผู้เล่นที่สวมใส่ใน Collection นี้ก็คือดีบาร่าแล้วก็จาลาเฟลิก ถัดมาในวันที่ 25 ครับ ได้เปิดตัว Predator Accelerator Hyperlative เป็นตัว Limited Edition ไม่รู้ลำดับที่เท่าไหร่ของ Predator Accelerator นะครับ ผู้เล่นที่สวมใส่ที่เห็นก็คือ Asensio จาก Real Madrid นั่นเอง ถัดมาในวันที่ 29 ครับ ได้เปิดตัว Nemeziz Messi จุดหนึ่ง Rey del Balón น่าจะอ่านผิดแน่ๆนะครับ แต่ภาษาอังกฤษเขาแปลว่า King of the Ball ตัวพิเศษ Signature Boot ของ Lionel Messi นั่นเองครับ คอนเซปต์ก็คือเขาได้ทำลายสถิติการยิงประตูมากที่สุดต่อ 1 สโมสรนะฮะ ถัดมาในเดือนเมษาครับ ได้เปิดตัวคอลเลคชันพิเศษในวันที่ 13 นั่นก็คือ X-Men Collection เป็นคอลเลคชันพิเศษดีไซน์จากตัวละครดังอย่าง Wolverine และก็ Cyclops นั่นเอง และผู้เล่นที่สวมใส่ในคอลเลคชันนี้นะครับก็มีจิมมี่วาร์ดี้แล้วก็เรนาโตซานเชสนั่นเอง ถัดมาในวันที่ 20 ครับ ได้เปิดตัวคอลเลคชัน Superspectral Pack คอลเลคชันหลักที่ออกมาเพื่อการแข่งขันยูโร 2020 นั่นเองนะฮะ และผู้เล่นที่สวมใส่ในคอลเลคชันนี้ก็มีเฟอร์รานตอเรส เลโอเนลเมสซี่ ปอลูดิบาร่า ติโมแวร์เนอร์ และก็เดเลอาลีนั่นเองนะฮะ ถัดมาในเดือนพฤษภาคมครับ ในวันที่ 15 ได้เปิดตัวซีรีส์ใหม่นั่นก็คือ Game Mode เป็นซีรีส์แบบแนวรักโลก โดยใช้วัสดุสังเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกอะไรแบบรักโลกนะฮะถ้าคิดภาพตามง่ายๆนะครับ ราคาและองค์ประกอบต่างๆเนี่ยจะเหมือนกับตัวรองบวยหรือตัวจุด3ของ Adidas นั่นเองนะครับ แต่ที่แน่ๆคือรักโลกชัวร์ๆแล้วก็ราคาถูกมากๆนะครับ แต่ผมหารูปของคนที่ใส่ไม่ค่อยได้นะถัดมาในวันที่ 20 ครับ ได้เปิดตัว Limited Edition ที่รวมทั้ง 3 ข้อดีนั่นก็คือ Predator Freak X Ghosted แล้วก็ Copa Sense นะฮะ โดยที่ใช้ชื่อว่า Predator Copa X ไม่ใช่มันเขียนว่าอะไร Pet Cop X อะไรที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับ ถัดมาในวันที่ 25 ครับ ได้เปิดตัว Showpiece Pack เป็นคอลเลคชันพิเศษที่ทำไว้เฉพาะนัดชิงของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกนะครับ เพิ่มเติมก็คือมี Signature Boot ของเมสซี่อีกหนึ่งตัวด้วยนะครับ และผู้เล่นที่สวมใส่ในคอลเลคชันนี้ที่เราอยากเห็นอยู่ก็คือลิโอเนลเมสซี่แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ถัดมาในเดือนมิถุนาครับในวันที่ 4 ได้เปิดตัว X Speed 4 Messi El Retorno ตัว Limited Edition หรือ Signature Boot ตัวใหม่ของ Lionel Messi นะครับ ที่คอนเซปต์คือได้ร่วมงานทำงานกับ Adidas มา 15 ปี แล้วก็ถือเป็นการเปิดตัว Generation ใหม่ของ X Speed 4 อย่างไม่เป็นทางการอีกด้วยนะครับ ต่อมาในเดือนกรกฎาคมครับวันที่ 13 ได้เปิดตัว X Speed 4 Generation ใหม่สาย Speed และก็ในวันที่ 20 ได้รวมตัวอย่างเป็นทางการใน Collection Meteorite Pack แล้วก็ Escape Light Pack ที่เป็น Collection Blackout นะครับ โดยผู้เล่นที่สวมใส่ทั้ง 2 Collection นี้นะครับ เริ่มจาก Meteorite ก็คือปอล ป็อกบา ดาบิด เด เคอา และก็ทีมชาติเยอรมันรวมถึงมานูเอล นอยเออร์ เมมฟิส เดปาย เฟอร์มิโน แล้วก็โมฮัมเหม็ด ซาลาห์นะครับ ส่วน Collection Escape Light เดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ให้แทนนะครับ ถัดมาในเดือนสิงหาครับ วันที่ 13 ได้เปิดตัว Predator EQT Pack Collection Limited ที่เฉลิมฉลอง 30 ปี Star EQT ที่เคยโด่งดังของ Adidas นะครับ พร้อมกับไซโลที่นิยมของ Adidas ก็คือ Predator Freak Generation ใหม่นั่นเองนะครับ ผู้เล่นที่สวมใส่ก็คือ Asensio แล้วก็ Lo Celso นะครับ ต่อมาในเดือนกันยาครับ วันที่ 10 ได้เปิดตัว Adizero Prime X Speed 4 Limited Edition เป็นตัวพิเศษตัวแรกของ Silo X Speed 4 ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรองเท้าวิ่งที่ใช้ชื่อเดียวกันนะครับ และผู้เล่นที่สวมใส่ก็คือกาเบรียล เชซุส ฮาคิมี่ ราฟาเอล เรอัล และก็สกอตแม็กโทมิเนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ถัดมาในวันที่ 22 ครับ ได้เปิดตัวคอลเลคชันหลักนั่นก็คือ Number Up เป็นคอลเลคชันที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม FIFA 22 และในวันที่ 27 ได้เปิดตัว X Speed 4 Messi .1 Signature Boot ของ Messi ที่จะรวมอยู่ในคอลเลคชัน Number Up อีกด้วยนะครับ และผู้เล่นที่สวมใส่ในคอลเลคชัน Number Up นะครับก็มีเลกิลอน อินซิเย่ เดเลอลี และก็ลิโอเนลเมสซี่ที่สวมใส่ Signature Boot ของเจ้าตัวนะครับ ถัดมาในวันที่ 28 ครับ ได้เปิดตัว Adidas UCL Pack เป็น Limited Edition ที่ทำออกมาต้อนรับทัวร์นาเมนต์ UEFA Champions League นะครับ มาพร้อมกับไซโลในตำนานอย่าง F50 Ghosted และก็ Predator Pulse และผู้เล่นที่สวมใส่นะครับ ก็มีเบนเซม่าและก็คารามาสันโอดอยนั่นเอง ต่อมาในเดือนตุลาครับ ในวันที่ 22 ได้เปิดตัว Predator Freak Paul Pogba X Stella McCartney เป็น Limited Edition Signature Boot ของปอ บ็อกบานะครับ ที่ได้ร่วมคิดสร้างสรรค์กับดีไซเนอร์อย่าง Stella McCartney แล้วก็ออกแบบรองเท้ามังสวิรัติ 100%คู่แรกของโลกนะครับ และผู้เล่นที่สวมใส่ก็คือเจ้าตัวปอบ็อกบาเองนั่นแหละ ถัดมาในวันที่ 26 ครับ ได้เปิดตัวคอลเลคชันหลักก็คือ White Spark Pack เป็นคอลเลคชันหลักส่งท้ายปี 2021 ของ Adidas ผู้เล่นสวมใส่ในคอลเลคชันนี้ก็คือเดวิด อาลาบา อีวาน ลาคิติช อินซิเย่ และก็นิโคลัส เปเป้นะฮะ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนครับ ในวันที่ 5 ได้เปิดตัว X Speed 4 11 11 เป็นตัวพิเศษ Limited Edition ฉลองวันช้อปปิ้งใหญ่ แล้วก็เป็นวันคนโสดอีกด้วยนะครับ และผู้เล่นที่สวมใส่ในคอลเลคชันนี้ก็คือโรเบโต ฟิร์มิโนจากลิเวอร์พูลแล้วก็ ชาบี้ซิมอนจากปารีสแซงต์แชร์แมงสุดท้ายในเดือนธันวาครับในวันที่ 2 ได้เปิดตัว Legend Pack เป็น Limited Collection สุดท้ายของปี 2021 ที่ได้รวมไซโลตำนานไว้นั่นก็คือ F50 Predator Pulse และก็ Adipure นะครับ และผู้เล่นที่สวมใส่ในคอลเลคชันนี้นะครับก็คือ Alvaro Morata อาตูจากยูเวนตุสและก็ดิอาโกจากลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ สรุปเพิ่มเติมคอลเลคชันต่างๆของ Adidas ในปี 2021 นะครับ ออกมามากกว่า 25 คอลเลคชันและก็เหมือนที่เราบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ นั่นก็คืออาจจะมีตกหล่นอะไรที่ไม่ได้สำคัญมาก แล้วก็ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะครับ โดยผมจะแบ่งออกเป็นคอลเลคชันหลักตามซีซั่นก็คือ5บวก2บวก2จะเป็น Collection Blackout นั่นคือ Superstealth Pack แล้วก็ Escape Light แล้วก็ตัว Special Edition ของแต่ละไซโลเนี่ยมีอยู่ 3 Signature Boot แล้วก็ 4 Collection ขออนุญาตนับ Game On เนี่ยเป็น 1 Collection ไปเลยนะฮะ และก็ Limited Edition อีก 11 Collection นะครับ รวมทั้งหมดเนี่ย 25 Collection ที่ผมเอามา และถ้ายังมีใครงงหรือสับสนนะครับ สามารถย้อนกลับไปฟังได้ แต่ถ้าไม่อยากฟังเสียงผมแล้ว ผมทำตารางสรุปไว้แล้ว ลงไว้ใน Facebook แล้วก็ IG รวมไปถึงชุมชนใน YouTube อีกด้วยนะครับ และนี่คือคอลเลคชันเกือบทั้งหมดของทั้ง Adidas และก็ Nike ในปี 2021 ที่ผมได้พยายามรวบรวมไว้นะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วย สุดท้ายขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูฟุตบอลแล้วก็ดูรองเท้าสตั๊ดไปด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันเมื่อเราพบกัน สวัสดีครับ